มาเด้อแกงหน่อไม้ซอด แม่นหยังคือเอิ้นหน่อไม้ซอดวะติ อันต้นเพิ่นบางเนาะก็เลยเอิ้นหน่อไม้ซอดสาวเพียวก็บ่จักคุณแม่พาเอิ้นเนาะสบายดีพี่น้องอยู่กับทองกินเที่ยวไปกับสาวลาวกินง่ายอยู่ง่ายตามสไตล์สาวลาวขายเปิดมาก็ขายแล้ว พี่น้องมื้อนี้สิพามาแกงหน่อไม้อีกแล้ว เมนูยอดฮิตประจำวันชาติลาวหน่อไม้ซอดพี่น้องใครเคยรู้จักบ่หน่อไม้ชนิดนี้ก็คือประเทศลาวก็คือหลายแฮงเนาะหน่อไม้ชนิดหน่อไม้ซอด อันหน่อมันจะคายความคายมันจะหลายแล้วก็เปลือกบาง เปลือกบางแล้วก็หน่อเพิ่นก็จะบางบ่หนาเด้หน่อไม้อันนี้อันมันจะมีอันหน่อน้อยหน่อใหญ่เนาะอันอันนี้นั่นก็คืออันต้นเพิ่นใหญ่สมบูรณ์ก็เลยหน่อใหญ่มันมันจะมีหน่อน้อยถ้ามันน้อยสุดก็ส่ำดิก้อยนี่แหละถ้าว่าไผมักกินหน่อน้อยก็ที่จริงสาวเพียวมักกินหน่อน้อยมันจะแซ่บแล้วแต่คนมักเนาะบางคนก็ว่าหน่อใหญ่จังแซ่บสาวเพียวเพิ่นมักกินหน่อน้อยแต่อันนี้มันสมบูรณ์อันนี้ก็คือเอามาแต่ใส่เอื้อยเพิ่นเอามาให้เนาะเอื้อยเพิ่นเราไปหาสาวเพียวบอกเอามาเผื่อแหน่เด้อเพิ่นก็เลยเอามาบอกโอ้หน่อบักใหญ่สาวเพียวบ่มักนะหน่อใหญ่บ่ค่อยแซ่บหน่อไม้นี่มีเอกลักษณ์ก็คือความหอมแกงแซ่บมันจะมีกลิ่นหอมเพิ่นใครรู้จักแน่คอมเมนต์มาเด้ออย่าว่าเด้หน่อไร่ <laughs> มันบ่แม่นเด้คนละอย่างกันเด้ออันนี้บ่แม่นหน่อไม้ไร่เด้อพี่น้องหน่อไม้ซอดเนาะอยู่ลาวเอิ้นแต่ว่าอยู่ไทยมีบ่มันก็จะมีอยู่เป็นบางหม้อง แต่ส่วนน้อยเนาะว่าสิมีมามาปอกก็กำลังออกแหละยามนี้ฝนตกก็บ่อึดแต่หน่อไม้กินสิกินชนิดใดก็เลือกเอาเลย <laughs> แต่สาวเพียวมักหน่ออันนี้แกงแซ่บหน่อใหญ่ซื่อแต่ว่ามันจะบางนะต้มก็จืดง่ายโอ้ความคายมันบ่ให้เว้าเลยคายถ้าคายวะ <laughs> ปอกนี่ต้องระวังคายอีหลีหน่อนี้แต่ว่าแกงนี่แซ่บๆแล้วเบ้อนี่พี่น้องมันจะเป็นแบบนี้ใครเคยกินแน่คอมเมนต์มาด้วยจ้ะ พี่น้องเบิ่งกาบ ได้เป็นเป๋า เอ๊ะ หน่อเฮาก็ได้สามหนึ่ง ต้มกับแจ่วกะปิหรือแกงแซ่บๆหน่อนี่มันจะเป็นบางๆนี่พี่น้อง จะบางๆนี่เด้อสาวเพียวผ่าให้เบิ่งเด้อ หน่ออันนี้สาวเพียวเชื่อว่าคนไทยหลายคนคงสิบ่รู้จักนะ เป็นแบบนี้หน่อไม้ซอดเนาะบ้านสาวเพียวเอิ้นเขาจะเอานิยมต้นมันน่ะเอามาเฮ็ด ฮั้วเฮ็ดฮาวเฮ็ดหยังนะมันหลายอยู่ประเทศลาวนะแต่เป็นต้นบางๆดอก เอามาสานผ้ากระเตะแต่ต้นใหญ่นะ เฮ็ดฮั้วเวลาปลูกผักตอนยังน้อยสาวเพียวไปตัดมาเฮ็ดฮั้วแต่คุมื้อนี่หั้น มันบ้านคนบ้านใหญ่แล้วเขาดันเขาดุดเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานเฮ็ดนั่นนี่เบิดแล้วมันบ่ค่อยอยากหลายแล้วเดี๋ยวนี้นะไปหาต้องไปหาอยู่ไกลๆนะแต่ก่อนน่ะย่างเข้าไปข้างเรือนก็ได้กินแล้วคุมื้อนี้มันบ่เป็นจั่งซั้นแล้วเนาะมันก็เจริญขึ้นเอื้อยเพิ่นไปหาสาวเพียวก็เลยบอกว่าเอามาเผื่อแหน่เด้อมาแกงนะเพิ่นก็เลยเอามาให้หั้นนะเพราะว่ามันอยู่ไกลสาวเพียวมีเวลาไปถ้าอยู่ใกล้ก็สิไคอยู่ดอก คุมื้อนี้มันบ่คือแต่ก่อนเอาพี่น้องเอาไป ผ่าไปล้างไปต้มจั่งมาแกงนะ ผู้เปลือกก็ได้โพดโพ พี่น้อง เอามาต้มเลยบัดนี้ ต้มเบิดนี่เลยนี่ เต็มหม้อ ถ้าแกงบ่หมดก็แบ่งออกเนาะต้มเบิดเลย ต้มประมาณพู้นละสิบปลายนาทีจนเพิ่นจืดพู้นล่ะพี่น้อง ว้ายมันจะมาลมแท้เดี๋ยวนี้ เอา ได้แต่รอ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  ใช่ละข้าวเบื่อ พี่น้องมาเนี่ย ต้มหน่อไม้สิจืดละ เฮาก็มา เตรียมเครื่องแกงเฮา ก็มีมักบวบ ทั้งยอดทั้งหมากมานำกันเลย <laughs> มีหมากมียอด ผักนางแยะ ใส่แกงหน่อไม้เนาะ อืมหอมแฮง ก็มีอันปลาอีฮือ ปลาหมึกแห้งน้อยหนึ่ง ใส่แกงเฮา มาพี่น้องเฮาก็มา ซอยมักบวบเด็ดผักเฮา อาหารยอดฮิต พี่น้องเอ้ยแมงวันก็มาตอมปลาหมึกแห้ง อันหน่อไม้ซอดนะพี่น้องตะกี้น่ะหลายหลาย ย่างไปเจอใดก็ได้กินหน่อไม้ซอดบ่ได้ยาก ย่างไปแคมเฮือนนี่ก็ได้กินล่ะ บัด มัน บ้านมันก็ใหญ่ขึ้นเจริญขึ้นแม่นบ่พี่น้องเพิ่นก็ดุดกะไถเป็นไร่เป็นสวนเบิดแล้วเป็นปลูกเรือนปลูกซานใส่แล้วบ่บ่ค่อยอั่นอยากมีแล้วได้เดี๋ยวนี้นะเอาไปมาสิได้ปลูกกินแล้วได้หน่อไม้ก็ได้ ทางบ้านสาวเพียวดอกหว้าแต่ทางอื่นเพิ่นก็ยังมีอยู่ดอกทางบ้านสาวเพียวมันเป็นบ้านใหญ่เด้ มันเริ่มเจริญแล้วว่าง่ายๆซะไป แล้วเพิ่นเลยดัดอันดัดว่าซั่น ดุด ทิ่มเบิดเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเบิด แล้วเราสิไปหานะต้องไปไกลเด้อบัดนี้นะไปไกลกว่าเก่า ถ้าบ่มีเวลาก็คือบ่ได้กิน ขี่รถจักรไปหาย่างไปบ่ได้แล้วเดะคือแต่ก่อนย่างไปนะมันไกล คุมื้อละบ่บ่มันบ่เป็นจั่งซั้นละ สิแกงหลายแหน่เด้อพี่น้องเพราะสิแบ่งให้น้าบ่าวเพิ่นนำ ก็เลยสิแกงหลายแหน่ ไผบ่เคยลองกินหน่ออันนี้นะ หามากินเด้อพี่น้องแซ่บเด้อสาวเพียวบ่ได้ตั๋ว เวลาแกงนะ มันจะหอมเป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นนะแซ่บเด้อหน่อนี่ แซ่บคือหน่อไม้ไร่บ่มันก็แซ่บคนละอย่างเนาะพี่น้องเนาะหน่อไม้แต่ละอย่างเพิ่นก็จะมีความ รสชาติแตกต่างกันไป เอาเด็ดยอดมักบวบกับดอกเพิ่นใส่นำ เอ้า มันคือมาตอมคักแท้ พี่น้องตำข้าวสารเสกเฮาบัดนี้ นะโมตัสสะนะโมตัสสะ <laughs> สิว่าคนผีบายเลย เว้าหยอกเว้าลิ้นเว้านัวหัวม่วนกันเนาะพี่น้องเนาะ อย่าซีเรียสหลายมันสิเฒ่าไว อันใดมันม่วนก็เว้าไปโลด อ่าใส่ข้าวสาร ใส่ข้าวเบือ ตำข้าวเบียตำเงี่ย สิบ่ใส่เผ็ดหลายดอก <laughs> น้าบ่าวเลากินนำ เราก็สิเอา ลูกระเบิดใส่กับเอาเนาะพี่น้อง เอา เอาลูกระเบิดลงไป เอาไว้นั่นแหละ ตำบ่เผ็ดหลายพัด เลือกใส่เลือกใส่มันเผ็ดก็ได้โอ้ เอา โอ้ยเย็นเด้ ลมเย็นสบายแท้ แม่ธรณีนึกเทน้ำร้อน <laughs> เทแล้วจังบอก <laughs> ขอโทษขออภัยแม่ธรณี บัว พี่น้องแกงสะเพียวหยิบออกถ้วยหนึ่ง อันหน่อไม้มันสิหลายโพด น้ำหน่อย ใส่น้ำตื่มจักหน่อย มาปรุงบัดนี้ ใช้น้ำตาลนี่น้ำตาลเด้อพี่น้อง บ่แม่นแป้งนัวเด้อ ถ้าพี่เอามักใส่น้ำตาลเวลาแกงหน่อไม้ให้มันติดหวานหน่อยหนึ่งบ่ให้มันหวานหลายดอก มันจะเฮ็ดให้กลมกล่อมอะนะ แล้วแต่คนมักเนาะ สูตรไผสูตรมันสูตรแต่ละคนเนี่ยบ่คือกันแล้วเดะ เอาปลาแดกเราปลาแดกขวด แล้วก็บ่ลืมปลาแดก ปลาแดกนี่คือสิเบิดแล้วได้ขึ้นไปตักเอาอยู่เทิงเรือน เป็นถังสีพู้นนะอยู่เทิงเรือนพู้น เดี๋ยวให้น้ำร้อนก่อนจั่งตองปลาแดกใส่ มาพี่น้องมัน ใส่ปลาแดกเรา ปลาแดกต้องแซ่บๆนัวๆเด้อแกงหน่อไม้จั่งแซ่บ นี่ ปลาแดกปลาขาวสร้อยพี่น้อง ใส่แกงหน่อไม้นี่แซ่บสุด พี่น้องใส่หมากบวบ และ ฮอดยามมันได้กินแกงหน่อไม้ซอดนี่สุดยอดหมดเมืองมัน อันยามแต่ก่อนเนาะคือใส่ แต่ก่อนเขามักเฮ็ดไร่เนาะโอ้ยตายปลาหมึกข้อยเสียดายเดะ เขาเฮ็ดไร่เนาะสมัยก่อนเขาจะ ตัด ไร่จูดไร่นะ ซักข้าวไร่เขาจะ ก่อหน่อไม้ซอดจะหลายจะตัดลงแล้วก็จูดมันก็จะป่งขึ้นมาบัดนี้ ไปสับเอา <laughs> ไปขุดเอามือดำเบิด แต่ว่าแซ่บมันไฟไหม้นะหน่อไม้ไฟไหม้มันจะแบบบ่ขมเลยเดะเอามาแกงเลย คุมื้อนี้ไร่หาก็บ่มี เขาเฮ็ดนาเบิดล่ะ ไร่น่ะเขาก็เปลี่ยนเป็นสวนเขาบ่เฮ็ดซักข้าวส่วนน้อยสิซักข้าวใส่แล้วว้า คุมื้อนี้หากิน <laughs> เริ่มยาก โอ๊ย ใส่ปลาหมึกไปเลยพี่น้อง อ่ะ ปลาหมึกแห้งอ่ะลงไปเลย ปาติโธ่ เต็มหม้ออาญะ แต่สาวเพียวสิแบ่งให้น้าบ่าวนำเด้อ สาวเพียวก็เลยเฮ็ดหลาย เอาหยังมาแลกก็บ่ยอมละ อันคันได้แกงหน่อไม้นี่ล่ะ บ่ออนซอนแล้วแนวอื่นนะ เราเคยกินเนาะพี่น้อง พ่อแม่พาเคยกิน เราก็เลยลึงอาหารที่เราเคยกินนะนะ ไผเคยกินแบบใด พ่อแม่พากินแบบใดก็ลึงแบบนั้นเนาะ เอา วอมฝาไว้ให้ทุกอย่างสุก แล้วค่อยใส่ผักนำหลัง พี่น้อง สาวเพียวลูกลืมลูกระเบิด มื้อนี้ลูกระเบิดสีเขียว เขียวแบบนี้อย่าว่าเด้อบ่เผ็ดนะ เผ็ดกว่าสีแดงอีกสาวเพียวว่า <laughs> สีแดงมันยังมีสุกแล้วมันยังมีความหวานติดหน่อยหนึ่งนะ <laughs> สิหัวก่อนสาวเพียวอีหละอีหลีได้พี่น้องสาวเพียวว่า ซีมสีแดงมันจะมีความหวานติดหน่อยหนึ่งมันเผ็ดแดงนะ แต่สีเขียวนี่บ่หวานละ เผ็ดอย่างเดียว อ้าว ม้วนฝาไว้ มาเด้อพี่น้องเด้อ ใครเคยกินคอมเมนต์เข้ามาเด้อหน่อไม้ซอด บ้านสาวเพียวก็ยักเบิดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย เพิ่นดุดไถทิ่มเบิดละ แต่ก่อนน่ะเบิดบ่ยาก คุมื้อนี้อิหยังก็บ่คือเก่าแล้วธรรมชาติ มาเด้อแกงหน่อไม้ซอด แม่นหยังคือเอิ้นหน่อไม้ซอดวะติ อันต้นเพิ่นบางเนาะ ก็เลยเอิ้นหน่อไม้ซอด สาวเพียวก็บ่จัก พ่อแม่พาเอิ้นเนาะ เอาพี่น้องแล้วแหละ อันโป่งหน่อไม้นี่คายๆพี่น้องเอ้ย หน่อไม้อันนี้คายแท้ได้ ความคายนี่หลาย ขนคายๆมันน่ะนะ พี่น้องมาเด้อ กินนำกันแซ่บๆเลย แต่พี่เอาก็สิแบ่งให้น้าบ่าว เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะ ขอขอบคุณขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมกันเด้อจ้าพี่น้อง มาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเอาสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี